ขอกราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านเด้อค่ะเด้อเมื่อนี้แอดมินจะพา FC มาไหว้ภูมิไหว้ปู่พญานาคไหว้ภูมิวัดที่เพิ่นให้โชคให้หมานมาสองงวดแล้ว มาไหว้ไปพร้อมๆกันกับพระลึกลับเนาะค่ะ กะ ผู้ใดเข้ามากะ ขอกำลังใจเช่นเคยเด้อค่ะเด้อคนละหนึ่งดวง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้เบิกทรัพย์นาคีเพื่อเป็นกำลังใจในการนำหาแนวทางเด็ดๆดีๆฝาก FC ว่าได้สนับสนุนในการเล่นการพนันเด้อค่ะเด้อ ให้ไว้เป็นแนวทางเสนอเป็นสื่อกลางเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องพิจารณาก่อนซื้อถ้าเด็กต่ำกว่า 18ก็ให้มีผู้ใหญ่คอยเบิ่งนำเด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มารับชมรับฟังไปกันพร้อมกันเนาะค่ะกะสิเริ่มต้นจากน้องเม่คนมีเส้นซึ่งเพิ่นก็ได้มาร่วมงานคือกันเนาะค่ะ เริ่มต้นจากน้องเม่นะคะ มาฟังไปพร้อมกันนะคะ แนวทางน้องเม่มื้อนี้เพิ่นจะมีแนวทางฝาก FC แบบใดเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้องเม่สวัสดีค่ะ อัน เมื่อนี้นาคน้อยมารำ ถวายเนาะค่ะเนาะเพิ่นรำให้เลข
จ้า
ตอนนั้นถือได้อยู่วัดพระธุดงค์ถือกันสองงวดสามงวด ค่ะ อันอยากถามว่ายินข่าวว่าฝันก่อนมางานว่าเกียบบ่ได้มานี่ฝันแบบใดเนาะค่ะ
ก็ที่แรกก็ว่าสิบ่ได้มาแล้วยามมื้อคืนมาฝัน ว่าอั่น แฟนหนู เลาสิไปนั่นพามาขี่รถใหญ่มาแต่มาฮอดแล้ว เข้าบ่ได้มีด่าน
อืม
ผ่านแต่ผัวผู้เดียว แต่เจ้าของน่ะสแกนจั่งใดก็บ่ผ่าน เขาก็เลยบัตรประชาชนไป
อืม
เขาก็เลยถือบัตรประชาชนไป เขาว่าเจ้าไปโลดบัดนี้ ฟ้าวไปมันสิบ่ทันงาน เขาว่า
อืม
ก็เลยพากันมาฮอด มาฮอดก็แต่งหน้าแต่งหยังบ่ทันได้แล้ว เบิกทรัพย์นาคีมาเอิ้นฟ้าวฟ้าวฟ้าวสิได้รำแล้วเพิ่นว่า ก็เลยบ่ได้แต่งฮอดหน้าเลยได้รำจั่งแบบนั้นเลย
อืมฝันก่อนมางาน
จ้า
ป่านนี้ทะเบียนรถคันขี่มานี่ทะเบียนใดเนาะค่ะ
820
820
แต่ทะเบียนรถคันที่ไอ้พ่อพาขี่มานั่น 7806
อ๋อเอารถที่ขี่มานี่ฝันบ่ค่ะ
บ่
โอ้
ขี่รถใหญ่มาขี่รถเก๋งมา
แล้วบัดนี้อันบัตรประชาชนที่เขาเอาไปนี่ท้ายมันตัวใด
328
328เอาสิได้จดไว้เด้อค่ะบาทนี้มัน มีเทิงรถเทิงบัตรประชาชนแต่ว่าก็งานก็สำเร็จเรียบร้อยคือได้ร่ำอยู่แม่นบ่ค่ะ
ได้รำจ้ะ
กับฝันสไตล์นี้มันต้องแปลว่าต้องสำเร็จเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะเมื่อนี้น้องเมฆก็จะมาร่ำถวายเนาะค่ะเนาะ สายบุญนะคะ อันสอบถามอายุน้องเมย์นะคะ อายุจักปีแล้ว
24 ปีย่าง 25จ้ะ
24ย่าง 25เนาะค่ะ บาดนี้น้องเมย์มักเลขตัวใดเป็นพิเศษเนาะได้เตรียมตัวเลขไว้ซื้อลอตเตอรี่ไปค่ะ
ก็ได้ 63
โอ้ นี่คือตัวมาก63
แม่นจ้ะ
ผมยินข่าวว่าบอกเลขเฒ่าแก่ถือทุกงวดเลยเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
โอ้ ค่ะ บาดนี้เพิ่นได้ฝากผลไม้มาถวายเนาะ ปู่ย่าเนาะ เวลาเพิ่นถือ
แม่นจ้ะ
ค่ะ น้องเมย์คนมีเส้นเนาะค่ะ เพิ่นจะมีพญานาคคอยไปบอกอยู่บ่เซา เพิ่นเลขเพิ่นเข้าดูดูเด้อค่ะเด้อ อันน้องเมย์มักที่สุดคือ 63
จ้ะ
63เนาะ ที่มักในใจ อันย้ำทะเบียนรถอีกรอบเนี่ยค่ะ ที่ขี่มาที่เขาว่าได้นะ
ทะเบียนรถที่ขี่มาเข้าบ่ได้ 820
ค่ะ
ที่คันที่มอเตอร์ไซค์น่ะที่ขี่มามื้อนี้ก็ 7806
คันฝันเกี่ยวกับรถนี่มันมักออกเนาะน้องเมย์เนาะ
จ้า
ค่ะ เพิ่นจะเป็นคนฝันแม่น จนเฒ่าแก่นี่ต้องเอาเลขไปซื้อนำตลอดเด้ ทุกงวดเด้แม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
ได้ติปนำเฒ่าแก่ดูได้นี่ <laughs>
ได้ดูงวด ว่างหั้น 35 ก็บอกเพิ่น
เอาบอกมื้อใด มื้อเลขออกบ่
มื้อเลขออกเลย
โอ้ย นำบ่ทันเนาะ บ่โทรมาบอก
นั่งถ่าจอบเบิ่งไอ้รถแก๊ส ฝันเห็นรถแก๊ส
โอ้
ว่าเขามาส่งแก๊ส เลขทะเบียนเขา 5301
เฒ่าแก่ก็ถืกนำอีก
จ้ะ
เป็นคนให้โชคหมู่ตัวนี้ เจ้าของถืกบ่บัดนี้
งวดว่าหั้นน่ะ ได้อยู่
บ่ ได้บ่หลายแม่นบ่คะ
ได้บ่หลายจ้ะ
โอ้ ได้ติปนำเฒ่าแก่เป็นประจำ
ได้ เพิ่นถืกเพิ่นก็ให้เทื่อละพันสองพัน พอเรา
แสดงว่าเพิ่นเล่นหลายเนาะ
จ้ะ
เพิ่นให้โชคหมู่ตัวนี้ บาดนี้อันท้ายบัตรประชาชนย้ำอีกเทื่อแหน่ อันเพื่อลืม
3328
328 เนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางจากน้องเมย์เนาะค่ะเนาะ กะถือว่าน่าสนใจนะคะ ก่อนมางาน เกือบว่าบ่ได้มางานว่าซั่น ความฝัน หรือเพิ่นบอกเลขเป็นในๆ ก็บ่จักเนาะค่ะเนาะ
เกือบแม่นบ่ได้มา พอดียามมื้อเช้าพ่อโทรมา ไปบ่นี่พะนะ พ่อสิไปแล้ว เอา พ่อสิไปไส ไปดันหาเบิกทรัพย์นาคีพะนะ
อ๋อ คือว่าบ่มีรถมา ตื่นมาก็ได้
บ่มีเลย
โอ้ย ฝันเป็นจริง เกือบบ่ได้มาอีหลี ใครแน่ว่าอันทางด้านพ่อสิทธิ์เพิ่น พามาส่ง
จ้ะพอดี
พ่อสิทธิ์นี่เป็นพ่อน้องเมย์แม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
พ่อสิทธิ์ก็ฮอตเด้ค่ะ บอกเลขถืกนี่มาสามงวดสี่งวดอ่ะ กำลังตามความฝันพ่อสิทธิ์อยู่ ตามเป็นช็อตเป็นช็อตไปอยู่ตอนนี้นะกะติดตามน้องเมย์กับพ่อสิทธิ์เด้อค่ะ เด้อตอนนี้กะกำลังฮอตค่ะพ่อเป็นผู้ฝันลูกเป็นผู้ซื้อลังเทือเนาะ คุณพ่อสิทธิ์นี่กะ ถือว่าแม่นมาหลายงวดแล้วนะคะกำลังตามความฝันที่ละช็อตที่ละช็อตอันนี้น้องเมย์เป็น งวดนี้คือเป็นช็อตแรกเนาะที่ได้ให้สัมผัสทางช่องเนาะ ค่ะ เอาขอบคุณน้องเมย์ค่ะบัดนี้
ค่ะ
ค่ะสำหรับแนวทางของน้องเมย์นะคะ ลูกสาวพ่อสิทธิ์ของเฮาเนาะค่ะ อายุจะอยู่24ย่าง25เด้อค่ะ FC ทะเบียนรถที่เพิ่นขี่มาในความฝันน่ะ820นะคะท้ายบัตรประชาชน328นะคะ ค่ะบัตรประชาชนที่เพิ่นยึดไปตามความฝันเนาะค่ะ เอาล่องเสียงโศกน้ำเพิ่นเบิงเนาะค่ะหาโชคดีโศกหมานน้ำน้องเม่นะคะ เพิ่นสิบอกเลขคนถือดีดีเด้อค่ะเพิ่นคนผู้นี้นะคะ เพิ่นแหเฒ่าแก่เพิ่นนี่ถือเลขน้ำสูงวดเนาะค่ะได้ใช้เงินน้ำเฒ่าแก่สูงวดเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาก็ให้โชคให้หมานมีแนวทางฝากตอน FC คือเก่านะคะสำหรับเบิกทรัพย์นาคี ก็ให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ ถ้ามักเลขน้ำเพิ่นก็จังคอยเอาไป เสี่ยงโชคเนาะค่ะคันบ่มักก็ โยไว้ก่อนเนาะค่ะอย่าฝ่าวซื้อนะคะคันเฮาตรงใจกับเลขเฮาจังซี่เฮาก็เอาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ อันทางช่องเสนอเป็นสื่อกลางนะคะ คือความฝันของน้องเมย์คนมีเซนส์นะคะสำหรับน้องเมย์ในคลิปนี้ กะตามต่อน้องเมย์เนาะค่ะเนาะตามต่อเพิ่นบอกเลขถือสุงวดนะคะ บางที่แอดมินกะ เมื่อนั้นเพิ่นได้มือสุดท้ายพอดีแอดมินเลยบ่ได้ตามเนาะเพิ่นฝันเห็นรถเฒ่าแก่ เพิ่นก็บอกทางแอดมินอยู่ดอกแต่แอดมินบ่ได้เฮ็ดคลิปมันเฮ็ดบ่ทันเนาะค่ะต้องขออภัยเป็นอย่างสูง งวดนี้สิตามใหม่นะคะสิตามจนถึงโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ ให้โชคให้หมานมาเอาบุญไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้อยู่วัดพระธุดงค์นะคะ วัดพระธุดงค์ลึกลับ ค่ะ เด็กเพิ่นเขาซองวัดติดแล้วก็เลยไหว้พุ่มเพิ่นเนาะค่ะ ไหว้พุ่มทีพุ่มทางไหว้พุ่มปูพุ่มยาเนาะค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณ FC ที่ได้เข้ามาในคลิปนี้ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเอาบุญไปนำกันเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ